สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทกันขโมยนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมททรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ สองดอกนะครับ กัดก้านกุญแจเดินระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทนะครับ ปลดล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ล็อก ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อก ล็อกใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในรถนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ กรณีเราล็อกรถไว้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ไฟ แอล อี ดี ของกล่องรีโมทนะครับ จะกระพริบเตือนว่าระบบกันขโมยทำงานแล้วนะครับ มีคนมางัดรถหรือเข้ารถโดยที่ไม่ใช้กุญแจรีโมทนะครับ รถจะส่งสัญญาณร้องเตือนนะครับ แล้วก็ตัดระบบสตาร์ทนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เวลามีคนมาเข้ารถโดยที่ไม่ใช้รีโมทนะครับ รถจะร้องนะครับ มีเสียงร้องเสร็จแล้วเนี่ย เวลาบิดสตาร์ทรถนะครับ จะเงียบนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดแล้วจะไม่มีเสียงใดสตาร์ททำงานนะครับ ต้องปลดล็อกด้วยรีโมทก่อนนะครับ หลังจากปลดล็อกด้วยรีโมทแล้วนะครับ ก็สามารถสตาร์ท ก็สามารถสตาร์ทใช้งานได้เลยนะครับ อ่า สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทกันขโมยนะครับ รถ Mitsubishi นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ผมได้ลงทะเบียนตัวเม็ดชิปนะครับ ใส่ในรีโมทให้ทั้งสองดอกนะครับ สตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ออปชันอย่างอื่นก็ขับรถไปรถล็อกอัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ